วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบรถยี่ห้อ เอ็ม จี อี เอส กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ในกลยุทธ์การตลาดเชิงประสบการณ์ กลยุทธ์การตลาดเชิงประสบการณ์เป็นหนึ่งในการตลาดสมัยใหม่ ที่มุ่งเน้นให้ผู้บริโภคได้สัมผัสประสบการณ์ของการใช้สินค้าและบริการนั้นๆ เพื่อให้คนรับรู้และสัมผัสถึงคุณภาพของสินค้า ซึ่งในเวลานี้วงการ เอส ยู วี ไทยกำลังจับตามอง เอ็ม จี อี เอส รถ ยู วี ห้า ที่นั่งน้องใหม่ที่มาพร้อมกับจุดเด่นหลายรายการที่ให้ความคุ้มค่า ดังนั้นในวันนี้จึงนำรถรุ่นนี้มาประชันความคุ้มค่าของรถอีกรุ่นหนึ่ง อย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ที่พกออปชั่นอันล้ำสมัยแทบจะเทียบเท่ากับรถหรูจากยุโรป รถยนต์ยี่ห้อ เอ็ม จี อี เอส ออกแบบห้องโดยสารให้มีเอกลักษณ์โฉบเฉี่ยวและทันสมัยอีกระดับ ตกแต่งด้วยวัสดุหุ้มหนังระดับพรีเมียมสีดำที่สะท้อนภาพลักษณ์แห่งความสปอร์ต พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอันทันสมัย เบาะที่นั่งผู้ขับขี่และเบาะผู้โดยสารสามารถปรับระดับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กระจกมองหลังปรับแสงอัตโนมัติ รวมถึงระบบอินโฟเทนเมนต์ด้วยจอสัมผัสที่กว้างถึง แปด นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อ ระบบนำทาง ระบบความบันเทิง เป็นต้น และระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยอีกหลายอย่าง ราคารถรุ่น เอ็ม จี อี เอส ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาท และเมื่อเทียบกับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท รถยนต์ยี่ห้อ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ได้ออกแบบห้องภายในที่ให้ความสปอร์ต หรูหรา และออปชั่นอันทันสมัยที่ครบครันยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจก็คือระบบ Center Display จอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วที่เมนูสั่งงานของระบบ โดยที่ผู้ขับขี่สามารถใช้งานระบบได้ทั้งสัมผัสและสั่งการด้วยเสียง ควบคุมที่คอนโซลกลางตรงแผ่นเกียร์ที่ให้คุณได้สั่งการง่ายขึ้น และยังสามารถรักษาสมาธิผู้ขับขี่ได้อย่างดี ส่วนออปชั่นอื่นๆ เช่น ระบบควบคุมความเร็วคงที่ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ เป็นต้น สรุปง่ายๆ คือรถ เอ็ม จี อี เอส เป็นรถ ยู วี ที่มอบความคุ้มค่า ครบครัน สำหรับครอบครัวที่รักการท่องเที่ยว ทั้งหลังคาซันรูฟ ที่ฉีดน้ำ ล้างไฟหน้า เครื่องยนต์เทอร์โบที่รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นสำหรับการเดินทางไกล ที่สำคัญแม้จะจัดออปชั่นหนักขนาดนี้ แต่ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสาม ล้าน บาทเท่านั้น ส่วน Mazda อี เอ็กซ์ ห้า มีจุดเด่นที่มิติตัวถังและตัวรถที่ยกสูงให้ความกว้างขวางและประสิทธิภาพการวิ่งลุยได้ในสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนและเทคโนโลยีความปลอดภัย ที่ล้ำสมัยเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองไปจนถึงทางหลวง สมกับความเป็นรถตกรรมที่ผ่านรังสรรค์มาเป็นอย่างดี